สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการเลาะรั้ววัง Royal Palace นะคะ กับคลิปที่ 4 นี้เป็นตอนต่อเนื่องจากคลิปที่ 3 ที่นำเสนอถึงการทำงานของสื่อนะคะ ที่กดดันเจ้าหญิงเคท เพราะว่าความหิวกระหายข่าวอย่างไร้จรรยาบรรณนะคะ คลิปนี้จึงขอนำเสนอสื่ออเมริกันที่เป็นตัวอย่าง หนึ่งในนั้นนะคะ จากที่สื่อเนี่ยมีการจับผิดความผิดพลาดในภาพที่เจ้าหญิงเคทและพระราชโอรสและธิดารวมทั้งมีการจับผิดขุดค้นหาข้อมูลความสัมพันธ์ต่างๆของเจ้าหญิงเคทและก็เจ้าชาย William นะคะ โดยสื่อต่างๆได้หยิบยกเรื่องของเจ้าหญิงของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Lady Rose Hanbury นะคะ ขึ้นมาพูดกันในวงกว้างเนี่ยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือนาย สตีเฟน โคเบย์ พิธีกรรายการ The Late Show ทางสถานีข่าว CBS นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาผู้มีชื่อเสียงหรือว่าซีเลบหลายคนที่ออกมาล่วงเกินกดดัน ตามหาเจ้าหญิงเคทหลังจากที่พระองค์พักรักษาอาการนะคะ หลังจากที่ได้รับการผ่าตัดเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ จนเจ้าหญิงเคทต้องออกมาเปิดเผยเรื่องสุขภาพส่วนพระองค์นะคะ เพื่อหวังว่าจะหยุดการกล่าวหาในการสร้าง theory conspiracy ต่างๆนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่นายโคเบคนนี้เนี่ยเรียกว่าโจ๊ก แล้วก็ล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชนและของเจ้าหญิงเคทเนี่ยมันตลกร้ายขนาดไหนนะคะ ลองมาดูกันค่ะ อันนี้นี่ก็เป็นคลิปของรายการของเขาเองนะคะ
Has been all flutter by the seeming disappearance of Kate Middleton. Well, now internet sleuths
เขาก็บอกว่าที่อังกฤษเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสงสัยถึงการเงียบหายไปของเจ้าหญิงเคทนะคะ ที่ไม่ปรากฏตัวพระองค์สู่สาธารณะนะคะ ซึ่งความสงสัยตรงนี้มันก็เต็มไปในสื่ออินเทอร์เน็ตเลยนะคะ
are guessing that Kate's absence may be related to her husband and the future King of England, William, having an affair.
ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่อินเทอร์เน็ต สื่อในอินเทอร์เน็ตต่างๆ ได้มีการสงสัยคาดเดากันไปต่างๆ นานาเนี่ยนะคะ ที่เจ้าหญิงเคทเนี่ยไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะ มันก็น่าจะเกี่ยวกับการที่สามีแล้วก็ผู้ที่จะเป็นกษัตริย์ของอังกฤษในอนาคต หรือ William นั่นน่ะกำลังมีชู้นะคะ ใช้คำว่า having an affair นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังได้พูดต่อไปนะคะว่า เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าเขาพูดต่อไปว่าอะไร เพราะว่าเราต้องจำนิดนึงนะคะ โอเค
Now, there have been rumors of an affair between William and the marching band of chicanery since
เขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีข่าวลือนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ หญิงสาวอะนะคะ ระหว่าง William กับผู้หญิงคนหนึ่งอะนะคะ
2019. According to tabloids back then, when Kate supposedly confronted him about it, he laughed it off,
เขาก็บอกว่าเมื่อปี 2019 เนี่ย จากเขาก็พูดอ้างอิงไปถึงข่าวอะนะคะ ในแท็บลอยด์หนังสือพิมพ์ต่างๆอะนะคะ ว่าเคทเนี่ยได้ถามตรงๆกับ William อะนะคะ เขาไม่ได้เรียกเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะ ได้ถามตรงๆกับ William ในเรื่องนี้นะคะ
saying there was nothing to it. Aha, always a good
William ก็ได้แต่หัวเราะอะนะคะ แล้วก็บอกว่า โอ้ มันไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลยกับเขาอะนะคะ
response when your wife accuses you of cheating.
เขาก็บอก โอ้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชายเนี่ย ถ้าถูกภรรยาถามว่า โอ้ คุณกำลัง cheating คุณกำลังนอกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเรื่องนอกใจกันหรือเปล่าเงี้ย การหัวเราะนั่นก็คือสิ่งที่ดีนะคะ
Ha ha!
ที่จะหัวเราะออกไป
Imagine me having an affair. It is to laugh.
ลองจินตนาการดูสิว่าถ้าผมเนี่ยมีชู้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วผมก็หัวเราะ
It reminds me of a jape. Knock, knock. Who's there?
ทำให้ผมได้นึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งอะนะครับ ที่ว่ามีคน
Oh, it's my illegitimate son.
มาเคาะประตูบ้าน knock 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 นั่นใครอ่ะ โอ้ นั่นก็คือลูกนอกสมรสของเขาของผมเองอ่ะ
I've knocked up my mistress.
โอ้ แล้วมี knock knock อีกอันนึง นั่นก็คือ โอ้ ก็เรียกว่าอะไร นั่นก็คือ my mistress นางบำเรอหรือว่าเมียน้อยของผมนั่นเอง
The Marcus Mumford of Chumbawamba is an old friend of the royals, and she's married to a close friend of William's, David Roxburgh.
เขาก็บอกว่า โอ้ ผู้หญิงคนนั้นนั่นก็คือเพื่อนของกลุ่มในแวดวงราชวงศ์ แล้วก็สามีของเธอนั่นก็คือเพื่อนของ William นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ในการพูดจาการแสดง acting ของเขาเนี่ย เราก็จะเห็นว่า มีการใช้ tea ใช้ชานะคะ ในถ้วยแก้วที่เป็นEnglish style เนี่ยนะคะ เป็น English tea นะคะ แล้วก็ประมาณว่า คือมันเหมือนเป็นการแบบว่า เรียกว่าอะไรดีอะ จะบอกว่าเยาะเย้ยถากถางเป็นเหมือนกระแนะกระแหนเป็นแซะอะเรียกว่าเป็นแซะละกันเอา วัฒนธรรมอังกฤษออกมานะคะ แล้วก็มาล้อเล่น เพราะว่าลักษณะการใช้ถ้วยแก้วแบบนั้นถ้วยชาถ้วยกาแฟแบบนั้น แล้วก็การจับเนี่ยมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรคะเป็น ระดับเจ้าอะคือเขาเรียกว่าอะไรอะมัน แซะอะกระทบอะ กระทบกระทั่งอย่างนั้นน่ะนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรดีมันเป็นมารยาทที่แย่มากอะนะคะเอามามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะตรงนั้น แล้วพอเรื่องนี้เนี่ยออกไปนะคะมันก็กลายเป็นข่าวใหญ่โตเลยนะคะเพราะมีสื่ออื่นๆก็เอาไปเล่นตามคือสื่ออื่นๆก็ออกไปพูดเลยว่าเออนายคนนี้เนี่ยออกมาเปิดเผย เพราะว่าหลายสื่อก็จะโค้ดไปถึงนายคนนี้นะคะ นายโคเบเนี่ย แล้วพอหลังจากนั้นไม่นานนะคะเจ้าหญิงเคทก็ได้ออกมาเปิดเผยถึง อาการป่วยของพระองค์นะคะว่าทรงเป็นมะเร็งนะคะแล้วตรงนี้เนี่ย พอประชาชนต่างรู้เรื่องนี้ก็พากันตกใจนะคะใจหาย รวมทั้ง สื่อ รวมทั้งเซเลบบางคนก็ได้รีบออกมาขอโทษนะคะ แล้วก็นายคนนี้เนี่ยในโคเบก็เป็นหนึ่งในผู้คนที่ออกมา react กับข่าวตรงนั้นนะคะ ลองมาฟังดูนะคะว่าเขาพูดว่ายังไงบ้างอะว่าเขาพูดคำว่าขอโทษหรือเปล่านะคะ
I don't know if you have noticed, but we do a lot of shows. And I tell a lot of jokes.
ผมไม่รู้หรอกนะว่าพวกท่านเนี่ยเคยสังเกตกันหรือไม่นะคะว่าหลายๆโชว์ของผมเนี่ย ผมได้เล่าเรื่องโจ๊กเอาไว้มากมายเกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆ อย่างนะคะ
And I tell jokes about a lot of different things, mostly what everybody's talking about. And for the last
โดยเฉพาะในเรื่องที่ มีผู้คนเนี่ยพูดถึงมากมายนะคะ
6 weeks to 2 months, everybody has been talking about the mystery of Kate Middleton's disappearance from public life.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ 6 สัปดาห์ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนมากมายต่างพูดถึงการหายไปนะคะการไม่ปรากฏตัวของเจ้าหญิงของเคทมิดเดิลตัน
And 2 weeks ago, we did some jokes about that mystery and all
2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ทำโชว์เราก็ทำโจ๊กเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วย
the attendant, frou-frou in the reporting about that. And when I made those jokes,
ซึ่งก็มีหลายคนเอาไปรายงานต่อด้วย
that upset some people. And even before her diagnosis was revealed.
ที่ผ่านมาเนี่ย พอผมทำเรื่องโจ๊กอันนี้ก็หลายคนไม่พอใจ ซึ่งโจ๊กนั้นเนี่ยมันก็เกิดก่อนที่จะมีการเปิดเผยว่าเธอเนี่ยเป็นมะเร็ง ซึ่งผมเนี่ยก็เข้าใจได้
And I can understand that. I mean, a lot of my jokes have upset people in the past.
เรื่องตลกหลายๆเรื่องที่ผมได้ทำก็เคยทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่พอใจในอดีตด้วย
And I'm sure some of my jokes will upset people in the future.
แล้วผมก็แน่ใจเลยว่าในอนาคตเนี่ยโจ๊กในหลายๆเรื่องของผมก็ยังคงจะทำให้ผู้คนไม่พอใจอยู่ดี
But there's a standard that I try to hold myself to, and that is I do not make light of somebody else's tragedy.
แต่ผมก็มีมาตรฐานของผมนั่นก็คือไม่ทำเรื่องเศร้าของใครให้มันเป็นเรื่องเล่นๆ
Now, I don't know whether her prognosis is a tragic one. She's the future Queen of England, and I assume she's going to get the best possible medical care.
ผมก็ไม่รู้ว่าการตรวจพบสุขภาพของเธอนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายแรง แต่เธอก็เป็นคนที่จะมาเป็นราชินีของอังกฤษในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเธอจะได้รับการรักษาที่ดีที่สุด
But regardless of what it is, I know, and I'm sure many of you, far too many of us know, that any cancer diagnosis of any kind is harrowing for the patient and for their family.
ผมและทุกคนก็รู้ว่าเมื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ปวดใจสาหัสของทั้งตัวผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวด้วย
And though I'm sure they don't need it from me, I and everyone here at The Late Show would like to extend our well wishes and heartfelt hope that now.
ผมก็แน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยคงไม่ต้องการอะไรจากผม แต่ผมและพวกเรา The Late Show ขอแสดงความปรารถนาดีด้วยความจริงใจ ขอให้กระบวนการรักษาของเธอเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ด้วยดี อันนี้ก็ต้องขอบคุณคลิปของThe Independent ด้วยนะคะ อันนี้ก็ที่เอามาให้ดูเนี่ยคืออยากจะให้เราได้ดูได้ฟังนะคะ ข้อความเต็มๆที่เขาได้พูดทั้ง before and after เนี่ยก่อนและหลัง ที่ เจ้าหญิงเคทจะออกมาเปิดเผยว่าพระองค์ทรงเป็นโรคมะเร็งนะคะ เพื่อที่จะกลบ ไม่ใช่กลบ เพื่อที่จะหยุดการโหมโรง สร้างเรื่องสร้างราว theory conspiracy theory นะคะ ให้มันหยุดอยู่แค่นี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าหญิงเคทก็ไม่ได้จำเป็นที่ท่านจะต้องออกมาเปิดเผยเรื่องสุขภาพซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่ในเมื่อ เจ้าหญิงเคทได้ออกมาเปิดเผยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่อง conspiracy theory ต่างๆ ที่สื่อมีการขุดคุยอะไรกันเนี่ย ตั้งแต่เรื่องการตัดต่อภาพของพระองค์ บลาบลาบลาอะไรเนี่ย เยอะแยะมันควรที่จะมีคนออกมาขอโทษกันบ้างนะคะ แต่อย่างที่เราฟังตรงนี้เห็นไหมคะว่า ในคนนี้เนี่ย ตอนแรกก็ออกมา โอ้ แสดง acting แบบว่าทำให้มันเป็นเรื่องขำขันน่ะ คือเป็นเรื่องตลกเห็นไหมคะ ใครๆฟังตอนนั้นก็โอ้ตลกขำ แต่ลืมนึกไปหรือเปล่าว่าคนที่ คุณพูดถึงอยู่เนี่ย คนที่คุณโจ๊กอยู่เนี่ยเขาเป็น princess นะ เขาไม่ใช่เป็นดารา ไม่ได้เป็นซีเลบที่ใครต่อใครจะอยู่ดีๆมากล่าวหา มันเหมือนเป็นการหมิ่นประมาทนะคะ ในเมื่อตัวเองมีข้อมูลหลักฐานหรือเปล่ามา accuse ใช่ไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ของกฎหมายแล้วเนี่ยก็ น่าจะมีการฟ้องร้องนะคะ พระองค์ เจ้าหญิงเคทน่าจะมีการฟ้องร้องนะคะ เพราะมัน เป็นการ หมิ่นประมาททำให้เสียชื่อเสียงนะคะ โดยที่ไม่มีหลักฐานออกมาแล้วออกมาพูดออกสื่อแบบนี้มันร้ายแรงมากนะคะ ก็คล้ายๆกับประเทศไทยของเราอะนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยก็อย่างว่าอาจจะ ระดับ ราชวงศ์เนี้ยก็คงจะไม่ได้ออกมาต่อสู้ใดๆนะคะ ไม่งั้นก็ต้องต่อสู้ หลายคนเลย ไม่งั้นต้องฟ้องไปทั่วเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ ใช่ไหมคะ ในโคเบเนี่ยนะคะ อายุ 59 ปีนะคะ แล้วก็จัดรายการ The Late Show with Stephen Colbert เนี่ยทางสถานี CBS ของอเมริกาเนี่ยมา 9 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่พฤศจิกายน 2015 นะคะ เราดูพฤติกรรมของนายโคเบแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็น comedian นะคะมากกว่า แสดงรายการตลกนะคะ จะเหมาะสมกว่าที่จะมาเป็นพิธีกรรายการคุณภาพนะคะ His acting, his performance is rather suit for the comedian on stage rather than acting, rather than performing as the professional TV presenter. Just make the fun of the people is not nice. It's very unprofessional. Very, very unprofessional. Responsibilities. Where is the media ethics? เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงนี้ก็ถือว่ามาเล่า มาแชร์ มาแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้นะคะ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็ส่งมาคุยกันได้นะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นมือใหม่อยู่นะคะ เพิ่งจะคลิปที่ 4 เอง อันนี้เนี่ยที่ยกมาให้ดูตรงนี้ก็คือเป็นคลิปที่ดิฉันทำเองอะนะคะ ที่เล่าไปว่าได้มีการเรียกร้อง นี่คือคลิปที่ 3 นะคะ แต่นี้เป็น shorts นะคะ นี่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีคลิปที่เป็นภาษาไทยด้วย เรื่องเดียวกันแต่ว่าจะยาวกว่านะคะ ก็คือหัวข้อ Media Crisis Apologies for Kate นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ต้องกล่าวไปว่า เพราะว่าเป็นการตอบกลับ 60 Minutes Australia นะคะ ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตามหาข่าวมาทำสกู๊ปเป็น Big Story นะคะ ก่อนที่เจ้าหญิงเคทจะออกมาแถลงการณ์นะคะ พอเขาขึ้นว่า Royal Crisis วิกฤตแห่งราชวงศ์อังกฤษอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยตอบไปว่า โอ้ Media Crisis Apologies for Kate ก็ประมาณว่า โอ้ คำขอโทษสำหรับเจ้าหญิงเคทเนี่ย อยู่ที่ไหนเหรอ เพราะว่าพวกสื่อนี่เมื่อก่อนนี้จะบอกว่า where is Kate where is Kate ใช่ไหมคะ โอ้ เคทอยู่ที่ไหน เคทอยู่ที่ไหน พอเคทออกมาแล้วก็ขอโทษต่างๆ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย อ้าว คำขอโทษจากมีเดียมันอยู่ที่ไหน Where is your apologies media? It's time to apologize to Princess Kate now. Don't hide anymore. You must be brave to say it.
หน้าที่ของสื่อเนี่ยมันเท่ากับการคุกคามเจ้าหญิงเคทเนี่ย yes or no ใช่ไหมคะ สื่อทำเกินหน้าที่ไปหรือเปล่า การรายงานข่าวของคุณมันคือการคุกคามมากกว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ลองเข้าไปติดตามดูกันได้นะคะ คลิปนะคะ จากเลาะรั้ววังนะคะ Royal Palace สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันนะคะ กด like and share subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
That her recovery is swift and thorough.